สวัสดีจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมง ห้าโมงกว่าของสวีเดน
ดูนาฬิกาดิห้าโมงที่ไหนหรอ
ห้าโมงสี่สิบแปดนะ
เออมันจะหกโมงแล้ว
เอามันจะหกโมงแล้ว ยังอะยังแบบ
เปิดให้ไปทำ
ยังไม่มืดเลย
ทำอย่างนี้ให้
ยังบ่มืดเลย อันนี้ก็ โอ้ย เขากำลังกวนดิน อันเอาไว้เฮ็ดปีหน้า หญ้า ข้าว ประเทศเขา อันขาวๆกองขาวๆนั่นคือ อันเป็นหญ้า เขาเอาเก็บไว้ให้งัวให้ควายกิน ไม่ ไม่มีไมค์อะ ไอ้หกโมงบ้านเขา ยังบ่มืดแท้เด้อเนี่ย ยัง ยังมีแสงสว่างอยู่ พอไอ้หน้าหนาวแล้วมืดเร็วเร็วบ่ายสองบ่ายสามก็มืดแล้ว แต่หน้าร้อนเนี่ยมัน มันบ่มืดนะแดดออกตลอด ดี
ทำสิทำสิสิ
นี่คือแถวบ้านหนูนี่แหละ ข้าวเขาก็เริ่มปลูกตอนนี้ แล้วพอหิมะตกลงแล้วก็หน้าหน้าร้อนมาเขาก็บ่ต้องปลูก มันก็ขึ้นของมันเอง ติดติดมีแต่ป่า คลิปยาวแล้วเด้อจ้า ไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย